บรรยากาศวันอาทิตย์วันอาทิตย์ แอดปัวนะครับเมืองครัว เส้นทางไปบ้านอ่าร้องแงครับ ทางขึ้นบ่อเกลือนะครับ ทางขึ้นเขาอ่า ชุมอะไรเรียกนะ
อุทยานแห่งชาติดอยภูคา
อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ
หมาน้อย
ไหนโอมาน้อยรถ
โอ้โหหน้าอยู่นั่นน่ะมันจะตกไหมน่ะ
มันตกหรอก หมารู้ภาษา
มันชมลมชม เชยอะไรนะเขาเรียกว่าชมวิว
ชมวิวมัน บรรยากาศ วันนี้ฟ้าสวยนะครับฟ้าใส ใสแก้ว
ใส่ที่ไหนมีมี
อ๋อฟ้าใสเรียกฟ้าใสเห็นเมฆเห็นอะไรไม่มีหมอกเลย กังหันลมว่ากังหันลม
ไม่หมาไปไหนแล้ว
มันลงไป ไม่ไปเหยียบไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไปตกลงข้างล่างนะ
มันตกหรอกมันลงไปข้างล่างแล้ว
มันมีขนของไปไหนมีแต่ต้นไม้
สะพานบ้านร้องแงนะครับ วัดร้องแงก็จะมีเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับสามร้อยปีแล้วใช่ไหม วัดร้องแงนะครับ วัดวัดสวยนะครับ แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ไทยลื้อนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดนะครับผม แวะมาเที่ยวอำเภอบ่อเกลือก็มาเที่ยวปัวก็แวะ เข้าชมได้นะครับวัดร้องแง มีร้านสเต็ก ชื่อร้านอะไรอิสเวียส
อีสเวสสเต็กเมืองปัว
อิสเวสสเต็กเมืองปัวนะครับผมก็จะอยู่ตรงสามแยกบ้านตืดนะครับ ซ้ายมือนี่จะเป็นวัดร้องแงนะครับผม ขวามือก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็แวะมาชมมาเที่ยวได้นะครับ โอเค ข้างหน้าจะเป็นร้านสเต็กอีสเวส สามแยกบ้านตืดนะครับผม ครับ อ่า โอเคข้างหน้านะครับผม
อืมอืมอีสเวสนะ
ร้านอีสเวสโอเคครับถึงบ้านแล้ว พักผ่อนวันอาทิตย์สักหน่อย